ก็สวัสดีน้องๆและเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผม อยู่กับเกม Rush Royale กับช่องของ NooBTiew Channel นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ จะมาสาธิตการเล่นไอตัวโจ๊กม่วง เพราะว่ามันเป็นตัวมาใหม่ที่เพิ่งมาตอนอัปเดต patch ที่ ยี่สิบสาม นี้นะ ก็คือเดี๋ยวจะบอกความสามารถของมันคร่าวๆก่อนก็คือตัวของมันเนี่ยก็คือจะเหมือนโจ๊กแดง ก็คือสามารถ Copy ได้ แต่ถ้า Copy ไม่ติดจะติดสตันแล้วก็ได้มานาคืนนิดนึงนะ มีโอกาส Copy ติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะขอแบบรีวิวที่เลเวลแปดก่อนนะ ก็คือ Copy ได้เหมือนโจ๊กแดง แต่โจ๊กแดงอ่ะจะ Copy ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้จะ Copy ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ เดี๋ยวตัวที่ Copy มา damage จะลดลงเยอะกว่าโจ๊กแดงนะ ก๊อปไม่ติดจะติด stun แล้วก็ลดเหลี่ยม เช่นถ้าสมมุติไอตัวเรามีโจ๊กม่วงสามเหลี่ยม ก๊อปตัวสามเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ถ้าก๊อปไม่ติดไอตัวโจ๊กม่วงเนี่ยจะลดลงมาเหลือสองเหลี่ยมนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปลองสาธิตให้ดู ปกติพี่จะใช้โจ๊กแดงนะ แต่อันนี้คือเดี๋ยวจะสาธิตก็เลยเอามาแทนโจ๊กแดงเลย ไม่รู้จะไหวเปล่าไปดูกัน ใน พี วี พี เล่นสด ไม่รู้จะชนะไหม รู้สึกตั้งแต่ขึ้นลีกเจ็ดมานี่แบบว่า เจอแต่พวกตึงๆ เฮ้ย อันนี้เจอตัวใหม่ ยังไม่เคยเจอเลยอะ มันเล่น มันทำอะไรได้วะ ยังเล่นไม่เป็นเลยนะตัวใหม่ พี่ยังไม่มีอะ ก็เลยยังไม่ได้ศึกษาว่าวิธีเล่นมันเล่นยังไง ตัว damage ไม่ออกซวยแล้ว ก็เนี่ย อย่างไอ้โจ๊กม่วงใช่ไหมตัวเนี้ย ที่จะมาก๊อปกับไอ้ผีเสื้อตัวนี้นะ เดี๋ยวก็ก๊อปเลย ถ้าติดก็คือจะเหมือนโจ๊กแดงปกติ แต่ถ้าเกิด อ่า เดี๋ยวยัด นี่เดี๋ยวจะก๊อปใหม่นะ อ่า ก็ยังติดอยู่ ก็ถือว่าดวงดี เพราะว่ามันมีโอกาสติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะลองก๊อปผีเสื้อตัวนี้ต่อนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าก๊อปไม่ติด มันจะถูกลดเหลี่ยม แล้วก็ได้มานาคืน อย่างเมื่อกี้มันหนึ่งเหลี่ยมอยู่ใช่ปะ พอมันก๊อปไม่ติดมันก็เลยหาย นี่เดี๋ยวลองดูชัดๆที่ตัวสองเหลี่ยมตัวนี้นะ จะก๊อปผีเสื้อ เอ้ย ก๊อปดาบดีกว่าดูนะ ไม่รู้จะติดเปล่า ปึ๊บ อ้าว โอเค ติด ก็ถือว่าดวงดีนะ เนี่ยพอก๊อปไม่ติดมันก็จะ เหลี่ยมลดลงเหลี่ยมหนึ่งแล้วก็ได้มานาคืน โอเคก็จะประมาณนี้ สำหรับการเล่น โจ๊กม่วง คนที่ยังไม่มีโจ๊กแดงก็ สามารถเอามาใช้แทนได้แต่ก็ต้อง ระวังหัวร้อนนิดนึงเพราะว่ามันมีโอกาสไม่ติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีโอกาสติดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมีโอกาสติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ พูดผิดไม่ติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย สวยแล้วกดเร็วไป เออแต่ก็ยังไม่เป็นไร ถือว่าเอามาใช้แก้ขัดได้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะ เพราะว่าไอ้โจ๊กแดงนี่กับผู้เล่นใหม่นี่ก็คือแบบหายากอยู่นะกว่าที่กว่าจะได้อะ ก็ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยก็เอาโจ๊กม่วงมาใช้ก่อน เนี่ยก๊อปไม่ติด อ่าเนี่ยก๊อปติด โหแล้วก็ออกถี่ด้วยนะ ตอนนี้เราก็เล่นไปแบบ ปกติปกติก่อน เพราะว่ายังไม่มีอะไรให้น่า ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ แล้วก็ลงตัวอัพการ์ดมานาไปเรื่อยๆ ส่วน Talent ของ Demon Hunter พี่เล่นฝั่ง ซ้ายซ้ายขวานะ ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวา ผีเสื้อยัดแทบ โอ้ เป็นโจ๊ก ม่วงอีกแล้ว โอ้ก๊อปไม่ติดบ่อยเหมือนกันนะ ทำเล่นไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอตัวทองตัวใหม่แล้วอะ ถ้าเล่นเป็นแล้วโหดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ พี่ยังไม่มีเลย แต่ดูเหมือนน่าจะโหดอยู่นะนั่นน่ะ ก็ถ้าสมมุติ ไม่ติดอะไร พี่ก็จะกลับมาลงคลิปอีกรอบแล้วกัน หลังจากที่หายไปประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ช่วงที่หายไปเพราะว่า มันไม่รู้จะถ่ายตัวไหนลง ลงคลิปดีอะ เพราะว่าพี่ก็ถ่ายไปเกือบทุกตัวแล้ว มันไม่มีตัวใหม่หรือตัวอะไรมาให้ลองเล่น เนี่ย แต่ตอนนี้มันมีตัวใหม่มาแล้ว ก็เลยเดี๋ยว จะอัดคลิปกลับมาอัดคลิปอีกรอบแล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ พี่จะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อ ดูทรงแล้วน่าจะตึงจัดหรือดีไม่ดีพี่อาจแพ้นะ แม่งโหดว่ะ เนี่ยพี่ดูฝั่งตรงข้ามเขาเล่นอยู่เนี่ย แม่งยิงรัวจัด ถึง damage ตอนติดคลิมันจะดูไม่ค่อยแรงนะ สามสี่หมื่น สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ย แต่มันรัวอยู่นะทำเล่น โอ้ ไม่ติด เฮ้ย ทำเล่น หรืออาจจะชนะ เฮ้ย ยิงบอสไม่เข้าฮะ โอเค มีลุ้นอาจจะชนะนะ นี่เห็นปะ พอตะกี้พี่เอาไอ้โจ๊กม่วง อ้าวโอเค ชนะแล้วนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นไอ้โจ๊กม่วงตัวนี้เนาะ อ่า ถ้าใครยังไม่มีโจ๊กแดงก็สามารถมาใช้แก้ขัดกันก่อนได้ เนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เป็นคลิปสั้นๆสำหรับการสาธิตการเล่นโจ๊กม่วง เนาะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ โอเค งั้นวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณมาก บ๊ายบาย